สวัสดีทุกท่านครับก็วันนี้นะฮะทางท่านรองอธิบดี DSI แล้วก็ท่านโฆษก DSI นะฮะ ได้มาตรวจดูลอตเตอรี่ทั้งหมดของเราในงวดนี้นะฮะจำนวน 8,200,000 กว่าใบ นะครับแล้วก็มาหารือแนวทางที่ จะนำลอตเตอรี่ หรือว่าเงินรางวัลเนี่ยไปถึงมือลูกค้าให้ครบทุกคนโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะยังไม่ได้ข้อสรุปกำลังหาแนวทางที่ง่ายและ สะดวกที่สุดนะครับช่วงบ่ายพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะเข้ามาพบผมแล้วก็หารือกันอีกทีนะครับบ่ายวันนี้น่าจะรู้เรื่องครับว่า ลูกค้าจะได้รับลอตเตอรี่อย่างไรนะฮะแต่ ผมขอการันตี ผมและ DSI นะฮะขอการันตีตรงนี้เลยว่าลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสได้เงินแน่นอนนะฮะเพราะว่าสลากทุกใบเป็นของท่านท่านซื้อไปแล้ว นะครับ แล้วกองสลากพลัสก็ยังอยู่ support อีก1เดือนเต็มๆไม่ว่าปัญหาใดก็แล้วแต่เรายังดูแลลูกค้าต่ออีก1เดือนนะครับ ดูแลกัน24ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องคะวันนี้ใจจริงแล้วอยากจะให้เป็นการขึ้นรางวัลในรูปแบบไหนมากกว่าค่ะในที่เราคิดไว้เลย
สำหรับผมก็อยากจัดการให้ลูกค้าแหละเพราะว่าอยากให้เป็นระบบเดิมเพราะว่าหนึ่งเรา มีข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วเรามีเลขบัญชีลูกค้าอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถทำได้เนี่ยเพราะว่าบัญชีบริษัทผมถูกล็อกไว้ ซึ่งในทางคดีมันทำไม่ได้ นะครับก็เดี๋ยวต้องหารือกันอีกทีครับ
เมื่อวานพี่น็อตก็ไลฟ์ในเรื่องของว่าจะเรื่องของเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือตอนแรกเห็นบอกว่าจะเป็นการแบบมอบสลากตัวจริงให้ DSI ไปอย่างเงี้ยหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นก็คือตอนนี้ สลากตัวจริงทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ผมก็จริงแต่มันถูกดูแลด้วย DSI โดยพนักงานสอบสวนผมไม่สามารถเคลื่อนย้ายสลากได้ ครับผม
แล้วล่าสุดทาง DSI บอกว่าจะให้ ลูกค้าที่ถูกรางวัลเนี่ยมารับเองที่นี่แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังตกลงกันไม่ได้
ผมเมื่อกี้ผมแย้งไปว่าลูกค้าผมเนี่ยถูกรางวัลเนี่ยขั้นต่ำ 40,000 คน แสนกว่าใบจากทั่วประเทศ สมมุติว่าเขาถูกแค่ 2,000 จะให้เขามาจากต่างจังหวัดผมเกรงว่าจะมีปัญหา ครับ
แล้วมันจะทางออกมันจะยังไงได้บ้างอะคะอย่าง
ยังไม่ทราบเลยครับเอาตรงๆว่าถ้าสมมุติเราส่งไปรษณีย์ไปเนี่ย ลอตเตอรี่ใบหนึ่งมันไม่ใช่80 บาทแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นรางวัลใหญ่ 4-5 หมื่นแล้วมันหายไปกลางทางก็เดือดร้อนกันอีก ก็เดี๋ยวลองปรึกษาพนักงานสอบสวนครับว่ามันทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันมีระบบที่เขาเรียกว่ารับซื้อรางวัลอยู่ ถ้าสมมุติว่า ผมจะให้ใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผม รับมอบ อำนาจจากลูกค้ารับซื้อรางวัลจากลูกค้าแล้วเราถือสลากไปขึ้น แล้วก็มาโอนเงิน ตามจำนวนเงินจริง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือตามจำนวนเงินจริงหมายความว่า
ก็หักภาษีเพราะว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ไม่ใช่ของผม
ก็คือหักอ๋อ
ครับ
ซึ่งจะออกไปเป็นแนวทางนั้นได้ไหมตอนนี้ต้องคุยกันก่อน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือแนวทางที่เรานำเสนอครับว่ามันจะง่ายที่สุด ครับ
เมื่อสักครู่ได้มีการคุยกันเบื้องต้นอย่างไรบ้างไหมครับพี่น็อตกับDSI
เบื้องต้นก็หารือกันแหละครับว่าจะทำยังไงให้ประชาชนได้รับความสะดวกที่สุดทางท่านรองผอ.ดีไซน์เขาก็ห่วงประชาชนนะครับ
วันนี้
รองอธิบดีโทษครับ
อุปสรรค หลักๆมันคือเรื่องของอะไรคะตอนนี้
จำนวนครับอุปสรรคจริงๆคือจำนวนลูกค้าที่ถูกรางวัลเนี่ย 40,000 แน่ๆแล้วก็จำนวนสลากเนี่ยแสนกว่า ครับผม คือแค่เฉพาะผมคัดแยกรางวัลเนี่ยจากกอง8 ล้านใบเนี่ยคัดแยกออกมาแสนกว่าใบเนี่ยก็ใช้เวลา3 วันใช้คนประมาณ200 คน3 กะ24 ชั่วโมง ครับ เป็นโปรเซสที่ต้องใช้เวลาครับ
แต่ว่าพี่น็อตย้ำใช่ไหมคะว่างวดนี้เนี่ยไม่มีทาง DSI โทรไปหาผู้ที่ถูกรางวัลแน่
ไม่มีนะไม่มี DSI น่าจะโทรไม่ไหวครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีแล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วย ถ้ามีเคสบอกว่าถูกรางวัลแล้วจะต้องโอนเงินมาก่อนอันนี้ไม่ใช่แน่ๆ นะครับ การโอนเงินจะเป็นถ้าสมมุติโอนเงินก็จะเป็นการโอนเอาไปให้อย่างเดียว โดยไม่มีค่าอะไรครับ
ในส่วนการมอบรางวัลที่หารือกันอยู่อะค่ะประสานระหว่าง DSI กองสลากพลัสแล้วมีสำนักงานสลากกินแบ่งด้วยไหมคะ
ตอนนี้เราหารือกันสองฝ่ายครับ
ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงอันนี้ผลจะออกก่อนหวยออกหรือหลังหวยออกคะ
รอพนักงานสอบสวนภาคครับ พอดีแกน่าจะติดคดีอื่น
แล้ว
ครับ
วันนี้ในช่วงประกาศรางวัลจะมีการไลฟ์ใน
ไม่มีครับไม่มีการไลฟ์ครับไม่มีการไลฟ์ แต่ผมอาจจะแอบโทรไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดีรางวัลที่หนึ่ง
แสดงว่าในบ่ายวันนี้เงื่อนไขในการรับเรารู้แน่นอน
รู้แน่นอนครับพอรางวัลออกต้องรู้แล้วแหละ ไม่งั้นลูกค้าน่าจะถาโถมครับ
ผมถามนิดนึงครับ ในระบบของเราตอนนี้ลูกค้ายังเข้าไปตรวจสอบได้ไหมว่า
ได้ครับได้ครับระบบยังคงรันอยู่นะครับ
อะไรบ้าง
แต่เฉพาะสมาชิกนะคะพอดีเมื่อเช้าเข้าไปดูแล้วเหมือนหน้าเว็บค่ะมัน
ปิด
งดให้บริการใช่ค่ะ
งดให้บริการถ้าสมมุติว่ามีลอตเตอรี่ในตู้เซฟก็กดเข้าไปดูได้คือระบบยังใช้งานได้หมดแต่ด้านหน้าเราปิด
ก็คือถ้าเป็นสมาชิกสามารถจะเข้าไปเช็คสลากในมือได้
ใช่ครับท่านซื้อไว้กี่ใบอะไรยังไงก็ยังมี Data อยู่ครับผม
ถึงเมื่อไหร่คะใน Data ส่วนนี้
เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเคลียร์รางวัลทุกอย่างจบนะครับ
งวดนี้นับเป็นงวดสุดท้ายที่กองสลากพลัสจะดำเนินการขายในแพลตฟอร์มนี้
งวดสุดท้ายหรือเปล่าไม่ทราบ
หมายถึงระหว่างดำเนินคดี
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าหลังจากสิ้นสุดคดีเราก็ยังต้องลุ้นกันต่อว่าพี่น็อตจะเปิดแพลตฟอร์มมาใหม่ไหมหรือยังไง
ผมอาจจะทำแพลตฟอร์มอื่นจนรวยไปแล้วก็ได้
อืม
เรื่องของพนักงานนี้ยังเข้ามาทำงานปกติไหมคะ
เข้ามาทำงานปกติไม่ได้เอาออกสักคนหนึ่งครับเมื่อวานเราตกลงกัน ว่าแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกมีงานต้องทำเพื่อหาเงิน6 ล้านเลี้ยงตัวเอง ครับ
ยังไม่มีการ ดีพนักงานออกใช่ไหมคะ
ไม่มีครับยังไม่มีครับ
วันนี้น้องๆขวัญกำลังใจเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่ออกครับเมื่อวานไล่ก็ไม่ออกครับ ขออยู่เฉยๆไม่รับเงินเดือนก็เอาครับ
ย้ำสักนิดนึงได้ไหมคะเมื่อวานเห็นในไลฟ์ของพี่น็อตมีพูดถึงแบบว่าทุนใหม่
อ๋อทุนใหม่ก็เป็นลูกค้าเราที่ถูกรางวัลที่1อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือลูกค้าที่เคยให้เงินผมยืมมา200 ล้านที่เคยผมประกาศนั่นแหละ พอผมเห็นท่าทางว่า เมื่อ 2-3 วันที่แล้วอ่ะเห็นท่าทางไม่ดีกลัวว่าเงินของเขาจะเสี่ยงผมก็ยกเลิกสัญญากับเขาแล้วก็โอนเงินคืนทั้งหมด ทีนี้ผมก็ประกาศกับเขาว่าผมต้องการเงินก้อนนึงมาเพื่อรันธุรกิจต่อ ซึ่งมันก็จะไม่เกี่ยวกับเงิน อันเก่าแล้ว ครับ
พี่น็อตถามนิดหนึ่งเรื่องที่จะทำการเมืองพอเป็นแบบนี้แล้วมันจะยังไงต่อ
ผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วก็พรรคของเราก็น่าจะได้ประกาศราชกิจจาเร็วๆนี้ครับ
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาต่อการทำพรรคของพี่แน่นอน
ยังไม่ทราบเลยครับ
สุดท้ายแล้วพี่ขอให้ย้ำครั้งสุดท้ายเลยว่า ผู้ที่ซื้อรางวัลงวดนี้ ได้รางวัลได้เงินแน่นอน
อยากจะฝากครับลุ้นหวยกันให้มีความสุขลุ้นหวยกันให้สนุกอย่าไปเครียดมันมาก นะฮะยังไงก็ได้เงินผมการันตีครับผมรับประกันเลยทุกท่านต้องได้เงินแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ